พลวงสุขพิสารค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะ ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากประธานเวทีการแถลงข่าวว่า การบริหารจัดการงานอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงในภาพรวมระดับจังหวัดตาก เป็นยังไงบ้างคะท่านเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
งานลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงในครั้งนี้ขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเทศบาลเมืองตากถือว่า ถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักนะครับที่สำคัญ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานตาก รวมทั้ง ส่วนราชการอื่นๆนะครับร่วมกันสนับสนุนในครั้งนี้ โดยเหตุที่ งานลอยกระทงสายนะครับไหลประทีปพันดวงของจังหวัดตากเนี่ย เป็นงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ โดดเด่น จุดเริ่มต้นของการลอยกระทงสายนะก็เริ่มจากประเพณีพื้นถิ่นนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดตากผ่านการเวลามาผ่านการสนับสนุนนะครับส่งเสริมปรับเปลี่ยนนะครับจนกระทั่งกลายเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะครับถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศหรือระดับสากลก็ว่าได้นะครับ ในการบริหารจัดการเนี่ยจังหวัดให้การสนับสนุนทั้งองค์คาพยพนะครับของจังหวัดทุกส่วนราชการทุกพื้นที่เนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนและก็สนับสนุนเรื่อยมาตลอดนะครับ ในปีนี้เองร่วมกันจัดสายกระทงนะครับเข้ามาร่วมแข่งขัน ในงานครั้งนี้เพราะนั้นเนี่ย ในแต่ละค่ำคืนนะครับของการจัดงานก็จะมีการแข่งขัน ลอยกระทงสายนะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับชมกันนะครับรวมทั้งยังมีกิจกรรมอื่นๆที่จะรองรับนักท่องเที่ยวให้ร่วมกิจกรรมนะครับซึ่งสักครู่เนี่ยท่านนายกท่านก็จะได้อธิบายนะครับแจกแจงว่ากิจกรรมอื่นๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญนะครับเราร่วมมือกับทางสสสนะครับสคลนะครับทำให้งานประเพณีของเราครั้งนี้ เป็นงานที่ปลอดภัยนะครับปลอดจากแอลกอฮอล์และก็ปลอดจากบุหรี่นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตากเองก็ตามหรือนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยก็จะได้รับความรู้สึกอบอุ่นใจนะครับปลอดภัยในการเที่ยวชมงานตลอดนะครับทั้งสี่วันที่มีการจัดงานนี้ครับ